เขาไม่ใช่ยา เขาไม่ใช่อาหารเสริม แต่เขาเป็นสิ่งที่อยู่ในร่างกาย วันนี้เนี่ยจุลินทรีย์โปรไบโอติกเข้ามาในเมืองไทยเยอะมาก มีหลากหลายรูปแบบทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม นม โยเกิร์ตอะไรต่างๆ แล้วก็มันมีในเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อมากมาย ถ้าเกิดเราสามารถถ่ายทอดความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับโปรไบโอติก คนที่เลือกโปรไบโอติกให้เหมาะกับเขาไปบริโภคแล้วถูกต้องได้ผลเขาจะมีความเชื่อแบบพี่ แต่ถ้าเกิดว่าคนไปเชื่อโฆษณาชวนเชื่อในข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง แล้วเขาลองซื้อมาบริโภคไม่เห็นผล เขาจะไม่มีความเชื่อและศรัทธาในโปรไบโอติกและโปรไบโอติกจะตายไป ซึ่งจะเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก วันนี้พี่ก็เลยคิดว่าโปรไบโอติกควรเป็นอะไรที่เราควรจะมีความรู้เกี่ยวกับตัวเขาให้มากที่สุด หยิบเขามาใช้ เอาเขาเข้ามาในร่างกาย ให้หลีกเลี่ยงการใช้ยาต่างๆ สารเคมีต่างๆ และนี่คือเป็นทางออกเดียวในวันนี้ที่จะเรียกว่าธรรมชาติรักษาธรรมชาติในร่างกายมนุษย์ค่ะ